ครับสวัสดีครับพี่น้องป้องปายที่เคารพรักครับผมเกษตรไทยรายวันเกษตรไทยวาไรตี้แฮปปี้การเกษตรชาแนลครับพี่น้องครับหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรครับนักสร้างแรงบันดาลใจทางด้านการเกษตรมาพบพี่พบน้องเป็นประจำนะครับแต่ละมือเกาเกสสาระความรู้ข่าวสารนะครับมาแบ่งปันพี่น้องป้องไปกันเป็นประจำครับพี่น้องครับสำหรับคลิปมื้อนี้นะครับเป็นคลิปที่เฮาสิเว้าจาเกี่ยวกับเรื่องเล่านะครับต่างๆนะครับที่พ่อพี่น้องป้องไปนะครับได้สอบถามกันมามากมายเหลือเกินนะครับสำหรับคำถามเกี่ยวกับเรื่องของการทำนาปังนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของปุ๋ยนะครับที่เฮาสิใส่นาปังนั่นเพิ่นถามว่าเข้าสามเดือนและก็เข้าสี่เดือนนี่ ใส่ปุ๋ยอีหยัง ใส่ปุ๋ยสูตรใดและก็นอกจากนั้นนี่ใส่ช่วงระยะเวลาเข้านี่อายุเท่าใดนะครับซึ่งเป็นคลิปที่มีความสำคัญที่สุดอีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับพ่อพี่น้องโดยเฉพาะยิ่งเกษตรกรนะครับผู้ปลูกข้าวนาปังนะครับเนาะเพิ่นก็เลยอยากรู้ว่าข้าวสามเดือนกับข้าวสี่เดือนนี่ในการใส่ปุ๋ยเนี่ยใส่ปุ๋ยเหมือนกันหรือว่าแตกต่างกันอย่างไรนะครับซึ่งคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับ อี พี ที่หนึ่ง เราจะพูดถึงเรื่องของการใส่ปุ๋ยสำหรับข้าวนาปังอายุสามเดือนครับพี่น้องครับเอารายละเอียดต่างๆเป็นอย่างไรนะครับมาพบกับผู้เชี่ยวชาญในการทำนาและก็การใช้ปุ๋ยได้เลยครับตอนนี้ครับผม เอาพี่น้องครับตอนนี้ก็พร้อมแล้วครับสวัสดีครับเฮียอุ๊ดคร
สวัสดีครับอาจารย์คัรับสวัสดีครับครับผม
บ ปาดกองพนึนทึนทึกเป็นยังไงบ้างครับนี่เฮียนี่ปาดเหลืองเออเฮ้อเลยนี่เป็น
ครับ ก็เป็นล็อตที่มา อ่าล่าสุดนะฮะมาได้วันที่สอง
โอ้ครับต้อนรับปีใหม่สองพันห้าร้อยหกสิบสี่เนาะเฮียเนาะ
อ่า ครับผมครับ
โอ้
ก็มาล่าสุดแล้วก็ขายไปเยอะละนะฮะ
ครับครับ โอ้ครับเพราะว่าตอนนี้
พอพอดีช่วงนี้เริ่มละเริ่มการใส่ปุ๋ยกันบ้างแล้วครับตอนนี้
เพราะว่าตอนนี้มีพ่อพี่น้องบางส่วนได้ทำไปเรียบร้อยแล้ว
ครับ
แล้วก็ถึงเวลาใส่ปุ๋ยเนาะ
ครับผม
เอาครับเฮียเมื่อกี้ที่ผมเกริ่นนำนะครับว่าข้าว ที่พ่อพี่น้องนะครับในการทำนาปังนั้นเนี่ยมีข้าวอายุสามเดือนกับอายุสี่เดือนนะครับ
ครับ ครับ
ซึ่ง อี พี นี้เป็น อี พี ที่หนึ่งนี่เราจะพูดถึงเรื่องของการใส่ปุ๋ยสำหรับข้าวนาปังอายุสามเดือนนะครับคำถามที่พ่อพี่น้องถามนะครับ ประการที่หนึ่งนี่ใส่ปุ๋ยอะไรและก็สูตรอะไรนั่นคำถามที่หนึ่ง
ครับผม ครับ
คำถามที่สองนี่ก็คือว่าใส่ปุ๋ยช่วงไหน เวลาไหนข้าวอายุเท่าไหร่
ครับ
และก็ใส่กี่ครั้งครับผม
ได้ครับ
สำหรับข้าวอายุสามเดือนครับเฮียครับ
ครับผมครับก็จะมาแนะนำนะฮะช่วงนี้ก็มีอ่าบางท่านอ่าชาวนาบางคนเนี่ยทำไปก่อนแล้วก็ได้เวลาการใส่ปุ๋ย
ครับ
นะครับในการ ใส่ปุ๋ยข้าวอายุสั้นก็คือข้าวอายุสามเดือนหรือไก่ข้าวอายุสั้น เก้าสิบวันอย่างเช่นไก่ทองคำแปดเก้าอันนี้ก็ถือว่าเป็นข้าวอายุสั้น
อืม สามเดือน
สามเดือนครับ
อ๋อครับ
ครับ ก็เดี๋ยวจะมาดูว่าในข้าวสามเดือนเนี่ยเราจะใส่ปุ๋ยยังไงด้วยสูตรอะไรบ้าง
ครับผม
นะในสภาพอากาศที่ปกติหรืออากาศที่มีอากาศเย็นขึ้นมานิดหน่อย
ครับ
นะครับ สำหรับข้าวอายุเก้าสิบวันเนี่ยครั้งแรกเลยที่เราจะหว่านปุ๋ยเราจะต้องหว่านปุ๋ยหลังจากหว่านไปแล้วสิบห้าวัน
สิบห้าวันนะครับพ่อพี่น้องครับ
ครับพยายามอย่าให้เกินนั้นนะครับ
สิบห้าวัน
ครับสิบห้าวันสิบเจ็ดวันก็พอได้แต่จะดีสุดก็ประมาณสิบห้าวัน
อืม ภายใน สิบห้าถึงสิบเจ็ด วันโอเคครับ
ฮะใช่ครับภายในสิบห้าถึงสิบเจ็ดวัน
อืมครับ
นะครับอันนี้ก็คือครั้งแรกเลย
ครับ
นะครั้งที่สองเนี่ยเราจะหว่านตอนข้าวอายุประมาณห้าสิบถึงห้าสิบห้าวันอันนี้เรียกว่าปุ๋ยหมัก
ปุ๋ยหมาก
อ่าเราจะใส่สองครั้ง
ข้าวอายุสั้นนี่ ใส่แค่สองครั้งพอ
อ่าครับใช้แค่สองครั้งพอ
สองครั้งพอนะครับ
อ่า ครับทีนี้เรามาดูว่าเราจะใช้สูตรอะไรบ้าง
ครับผมปุ๋ยที่นำเสนอวันนี้คือปุ๋ยอะไรเฮียนี่
นะครับก็ ปุ๋ยตาแมวเงิน
โอ้ตาแมวเงินครับ
นะครับ เขียวทนเขียวนานเขียวจนรำคาญเขียวต้านทานโรค
โอ้สโลแกน
ด้วยปุ๋ยแมวเงินครับสโลแกนของปุ๋ยแมวเงิน
อ๋อครับผม
พอลูกค้าบอกโอ้ยเขียวโดนแท้เมื่อไหร่จะหยุดเขียวนะ
อ๋อ
<laughs> นะครับครั้งสิบห้าวันเลยนะ
<laughs> ครับ
หลังจากหว่านไปแล้วสิบห้าถึงสิบเจ็ดวันเราจะใช้สูตรยี่สิบเจ็ด
ครับ
สิบสอง หก นะสูตรนี้แล้วก็ของแมวเงินแล้วก็เป็นเฉพาะของร้านไทยเจริญจะใส่อาหารเสริมมาให้ในกระสอบเรียบร้อย
ครับผม
โดยมีสัญลักษณ์แบบนี้ติดที่กระสอบทุกกระสอบเลย
ครับผม
อันนี้คือเราใส่อาหารเสริมให้ด้วยเลย
ใส่อาหารเสริมเข้าไป
อ่าใช่ครับ
มีเฉพาะสาขาของเรา
อ่าเฉพาะของไทยเจริญของชัยกาฬสินธุ์นะครับในในสูตรนี้นะครับแล้วสูตรนี้มันเกี่ยวข้องอะไรนะตัวแรกเลยเราจะต้องเน้นตัวไนโตรเจนนะซึ่งตัวแรกเรียกตัวไนโตรเจน
โอเคครับ อืม ครับ
มันจะช่วยเร่งอะไรก็ช่วยเร่งของการเจริญโตทางลำต้นและใบ
ครับ
อ่าลำต้นและใบนะ
ลำต้นและใบไนโตรเจน
ครับ อ่าไนโตรเจนตัวที่สองเรียกว่าฟอสฟอรัส
ครับ ครับ
นะตัวนี้จะช่วยในการอ่าเร่งรากแตกกอ ครับเร่งรากแตกกอนี้ให้มาสิบสองเพราะช่วงนี้จะเริ่มแตกกอ
อืม ครับผม
นะครับส่วนตัวท้ายนี่หกเรียกว่าโพแทสเซียมเรายังไม่ได้เน้นเยอะมาก
อืม
เพราะว่าแต่เราใส่มาในเพื่อให้ต้นข้าวในใบไม่ล้ม
อืม
หรืออีสานเรียกว่าใบไม่ก่อง
เอาใบไม้กล่อง
อ่าใบไม่ก่องตัวนี้นะจะทำให้อ่าข้าวในแข็งแรง
อืม ครับ
ใบไม่ก่องเพราะฉะนั้นจะเน้นเร่งตัวแรกเลยยี่สิบเจ็ด
อืม
สิบสอง หกสูตรอาหารเสริมตามแมวเงิน
ครับผม
โดยใส่ไร่ละ ยี่สิบถึงยี่สิบห้ากิโล
ยี่สิบถึงยี่สิบห้ากิโล
ครับผมต่อหนึ่งไร่เพราะฉะนั้นหนึ่งกระสอบนี้จะหว่านได้สองไร่
ครับครับ สองไร่
ถึงสองไร่ครึ่ง
อ๋อ ครับ
ครับอันนี้นี่สูตรแตกกอ
ครับ
อ่าเร่งต้นแตกกอ
แล้วยูเรียล่ะเฮีย
ครับทีนี้มันก็จะมียูเรียยูเรียตรงนี้นี่อ่าสำหรับในสภาพอากาศที่เย็นหน่อย
ครับ
อ่าเพราะว่าการต้องการเร่งให้มันโตเร็วๆหน่อยเราก็สามารถเพิ่มปุ๋ยยูเรียแมวเงินไปด้วยนะสามสิบศูนย์ศูนย์แต่เขาผสมสารที่ทำให้ใบไม่กล่องมา
ครับ ครับ
ครับนี่คือ ปุ๋ยยูเรียแมวเงินสามสิบศูนย์
ครับ
ครับอัตราการใช้ตัวนี้ก็คือใช้ยูเรียแมวเงินหนึ่งกระสอบผสมกับปุ๋ยแตกกอเต็มสูตรนะยี่สิบเจ็ดสิบสองหกสามกระสอบ
ใช้สีเหลืองสามกระสอบ
นะฮะครับ
ใช้สีน้ำเงินยูเรียแมวเงินนี่หนึ่งกระสอบโอ้
หนึ่งกระสอบอ่าใช่ครับ
ในอัตราส่วนนี้
ครับในอัตราส่วนนี้อ่าแล้วเราก็หว่านไปที่ประมาณ
โอ้
เจ็ดแปด ไร่
อืม
ได้เลยครับครับ
อืมครับ
นี่นี่คือสูตรของแมวเงินในช่วงระยะแตกกอเร่งรากแตกกอในช่วงแรกนะเขียวทนเขียวนานเขียวจนรำคาญเขียวต้านทานโรค
อ๋อครับ โอเคครับ
ครับ
เอาที่เฮียพูดไปเมื่อกี้นะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการหว่านปุ๋ยรอบแรกนะครับ ทำไมเกษตรกรที่ผมเห็นแถวบ้านผมนี่ส่วนมากนี่เขาเน้นยูเรีย
ครับผม
ที่ผ่านมาเนี่ยเน้นยูเรีย
ครับ
เป็นส่วนมากเลยอ่าเป็นเพราะอะไรครับเฮียครับ
ครับ ครับอันนี้นี่เป็นพฤติกรรมเก่าแก่แล้วละชาวบ้านต้องการที่ ให้ข้าวเนี่ยมันเขียวอยู่ตลอดเวลาเลย
อ๋อ
นะเขียวตลอดเวลาถ้าไม่เขียวรู้สึกว่าไม่ค่อยสบายใจ
ครับ
นะก็เลยเป็นพฤติกรรมที่มานมนานละ
เอาเขียวมาก่อน
อ่าครับแต่จริงๆในการเขียวเขียวแบบนั้นเนี่ยมันเขียวที่ไม่แข็งแรง
เขียวใบ
ครับเพราะ มันเขียวจนเฝือใบ
เขียวเขียวจนเฝือใบ
อ่าเฝือใบเฝือใบปุ๊บสังเกตใบจากกล่องก็คือใบล้มไอใบใบมันจะ
อืม
เอ็นเอ็นแบบนี้นะอีสานเรียกใบกล่องนะฮะ
เออครับครับครับ
ครับมันจะล้มนะฮะ
เออใช่ใช่
มันมีผลกระทบกับข้าวมันไม่ดีอ่าข้าวที่ดีจะต้องใบตั้ง ตั้งเพื่อรับแสงตรงๆ
อ๋อ ครับ
นะฮะเพื่อรับแสงนะแสงใบก็เหมือนโรงงานพืช
ครับ
นะรับแสงมาในการปรุงอาหารนะแต่ถ้ามันล้มไปแบบนี้มันมีโอกาสที่จะเกิดการระบาดของโรคของแมลง
อื
นะครับการสังเคราะห์แสงก็ไม่เต็มที่
ม เขียวอ่อนแอเนาะ
อ่าครับอันนั้นนะเขียวเข้ม
เออเขียวเขียวไม่ตั้ง
อ่าเขียวใบกล่องแล้วมันดูไม่แข็งแรง
อ๋อครับ
ครับแต่ว่ามันเป็นพฤติกรรมเก่าแก่
เขียวเฉพาะช่วงแรกๆเออ
อ่าช่วงแรกๆแป๊บเดียวก็จืด
เออครับครับครับแต่ว่ามีพ่อแม่พี่น้องบางส่วนนี่ก็คือชอบมากเหลือเกินรอบแรกนี่อ่อย
อ่าอยู่ไม่นานครับ อ่า อ่อย
อ่อยด้วยยูเรียเออนี่
อ่าครับใช่ใช่
แต่ของเรานี่มีครบเลย เอ็นพีเค
ในเนี้ยมีครบมาเลย เอ็น พี เค ผสมยูเรียมาเรียบร้อยหมดแล้วเราไม่ต้องผสมอีกได้เลย
เออ ซึ่งข้าวช่วงแรกไม่ใช่ต้องการแค่เฉพาะยูเรียเท่านั้น
ใช่ครับในช่วงแรกนี่ข้าวต้องการครบทุกอย่างเลย
อื
นะยูเรียก็เป็นส่วนผสมเติมเข้าไปกันนั่นเองเราไม่จำเป็นต้องให้เยอะ
ม อืม ครับ
ใบไม่จำเป็นต้องเขียวเข้มนะเอาเน้นเขียวใบตั้งมันจะต้านทานโรคได้ดีเพราะว่าการ ลมมันโกรกไปโกรกมานะมันไม่ทึบนะ
ครับ ครับแล้ว
เพราะนั้นมันจะทำให้ต้นข้าวนี่แข็งแรงครับ
ครับ แล้วปุ๋ยสูตรนี้ครับของแมวเงินเนี่ยครับยี่สิบเจ็ดสิบสองหกก็มียูเรียอยู่แล้วอยู่ในนี้เนี่ย
ครับมีอยู่แล้วครับอาจารย์มีอยู่แล้วไม่จำเป็นที่ต้องผสมอะไรเลยใช้เดียวเดียวได้ยี่สิบเจ็ดสิบสองหก
เออครับ อืม เออ อ๋อครับ
คนที่เริ่มเข้าใจตอนหลังมาก็ไม่ผสมยูเรียละ
เออไม่ผสมยูเรียก็ได้อ๋อครับ
อ่าไม่ผสมยูเรียพอเขามาเห็นตรงนี้ไม่จำเป็นไม่มีความจำเป็นในการผสมเลย
เออแต่ถ้าผสมเนี่ยก็คืออัตราส่วนสาม
สาม
ต่อหนึ่ง
อ่าใช่ครับ
อ๋อครับ
ครับอันนี้คือในการหว่าน ข้าวอายุสั้นอย่างไก่ทองคำแปดเก้าในช่วงแรก
รอบแรกเนาะ
อ่ารอบแรกเลย สิบห้าถึงสิบเจ็ด วัน
โอเค
นะเราต้องหว่านให้ได้นะครับ
ครับผม เอาครับพี่น้องครับ ปุ๋ยรอบแรกผ่านไปครับ เฮียรอบที่สองครับเฮียสำหรับ
ครับผม
สำหรับข้าวอายุสั้นครับผม
ครับครับก็สำหรับข้าวไก่ทองคำแปดเก้าอายุสั้นเก้าสิบวัน
ครับเก้าสิบวัน
นะ เราจะใส่ปุ๋ยหมักตอนที่หลังจากหว่านไปแล้วห้าสิบถึงห้าสิบห้าวัน
คำว่าปุ๋ยหมักนี่คือรอบที่สองใช่ไหมเฮีย
อ่าปุ๋ยรอบที่สอง
อ๋อครับ
อ่าก็คือใส่รับท้อง
อ๋อครับ
นะหรือว่าอีสานบ้านเฮาเรียกปุ๋ยหมักปุ๋ยรับ
ปุ๋ยหมัก
ภาคกลางก็เรียกว่าปุ๋ยรับท้องอ่าเราจะใส่ตอนหลังจากหว่านไปแล้วห้าสิบถึงห้าสิบห้าวันไม่เกินนี้
อืม ห้าสิบถึงห้าสิบห้าวัน
อ่าหลังจากหว่านข้าว
ต้องนับวันเลย
ให้นับวันเลยครับโดยประมาณจะอยู่ในช่วงนี้เพราะช่วงนี้นี่เป็นช่วงที่ข้าวกำลังจะตั้งท้องละ
อ๋อครับครับ ครับ อืมครับ
ในอีสานก็เรียกว่าเหล็กใน
เหล็กใน
อ่านะเหล็กในตัวนี้
ครับ
ครับช่วงนี้เนี่ยเหมาะอ่าพืชจะเจริญเติบโตได้ดีมากช่วงนี้ต้องใส่ให้ได้
ครับ
นะเรียกว่าการสร้างโกรทฮอร์โมนทุกชนิดในข้าวจะสร้างในระยะนี้เยอะมากเพราะนั้นเราจะต้องบำรุงข้าวไปช่วยเสริมเขา
อืมครับ ครับ
ถ้าใส่ได้ตอนนี้นะฮะจะทำให้ผลผลิตสูงมากนะโดยการใส่ปุ๋ยแมวเงินสูตรที่แนะนำในช่วงนี้นะครับ
อืม ครับ
จะเป็นสูตรสิบห้า ห้า ยี่สิบห้าบวกอาหารเสริมเหมือนเดิมอ่าเนี่ยเป็นเอกสิทธิ์ของไทยเจริญของชัยกาฬสินธุ์นะครับ
อ๋อครับครับ อืม ครับ
ครับทีนี้เรามาดูหน้าที่ทำไมว่าอ้าวรอบแรกตัวหน้ามันสูงแต่รอบนี้ทำไมตัวหน้าต่ำลงมา
อืมอืม
อันนี้เราไม่จำเป็นต้องการเจริญเติบโตทางใบเยอะแล้ว
ครับ
นะเราใช้เพื่อในการให้ออกรวงได้สุดนะก็ใส่มาพอประมาณแล้วก็ตัวท้ายตัวนี้มันเลยระยะการแตกกอละ
อืม ตัวตัวกลาง
อ่าตัวกลางนี่ช่วยทำให้ในการผสมเกสรก็เลยไม่จำเป็นต้องใส่มาเยอะแต่ตัวที่สำคัญที่สุดในระยะนี้คือตัวท้าย
ครับ เน้นตัวหลัง เน้นตัวท้ายเออ
ตัวหลังเลยนะยี่สิบห้าคือโพแทสเซียม
ครับผม
จะเป็นตัวเพิ่มน้ำหนักเมล็ดเต็มเมล็ดเต่ง
อืม
ก็ต้องตัวนี้แหละครับ
ครับ
ยี่สิบห้า
ครับ
นะครับเนี่ยเพราะฉะนั้นสูตรสิบห้า ห้า ยี่สิบห้านะครับในระยะรับท้องหรือระยะเหล็กใน
ครับ
นะครับอันนี้อัตราการใช้ใช้อยู่ไร่ละยี่สิบถึงยี่สิบห้ากิโล
ก็เหมือนกันกับตัวสีเหลือง
ฮะใช่ครับเหมือนกันกับสูตรแตกกอ
อืมครับ
นะในอัตรายี่สิบถึงยี่สิบห้ากิโลแต่ผมแนะนำเป็นยี่สิบห้ากิโลนะเพราะตรงระยะนี้ต้องการเหมือนต้องบำรุงคนท้องนะ
อ๋อ อาๆๆใช่ๆ
บำรุงเต็มที่เลย
จะเอาหมากเอาผลแล้ว
จะเอาหมากจะเอาผลก็ตอนนี้แหละครับอ่าตอนนี้แหละ
อาครับครับครับ
นะครับนี่คือการใส่ปุ๋ยกับข้าวไก่ทองคำแปดเก้าหรืออายุข้าวอายุสั้นเก้าสิบวัน
ข้าวอายุสั้น
นะครับ
อืม ครับ
ทีนี้ในการใส่ปุ๋ยเสร็จนะถ้าเป็นไปได้ถ้าทำได้นะอยากให้ฉีดฮอร์โมนบวกเชื้อราบวกหนอนกออีกหนึ่งครั้งหลังจากหว่านปุ๋ยแล้วไม่เกินเจ็ดวัน
ครับ เอ่อ ฉีดอะไรนะเฮีย
ฮอร์โมนพืชแล้วก็ยากำจัดโรคและแมลงแมลง
อืม
ครับในระยะนี้จะทำให้เสริมคือระยะนี้เราจะบำรุงเต็มที่เลย
อ๋อ
เหมือนคนกำลังตั้งท้องนะบำรุง
คือบำรุงทั้งทางรากแล้วก็บำรุงทางใบด้วย
และทางใบ ใช่ครับอ่าแล้วก็กันโรคแมลงไปพร้อมเลย
อ๋อครับ ซึ่งรายละเอียดต่างๆของปุ๋ยหรือว่าฮอร์โมนทางใบเนี่ย
ครับ
เราค่อยพูดกันอีกครั้งหนึ่งเนาะ
อ่าใช่ครับได้ครับครับ
เออครับผม
ครับแต่ทั้งนี้ก็เนี่ยคือการใส่ปุ๋ยกับข้าวอายุสั้นเก้าสิบวัน
ครับ
นะ
เอาครับเฮียโปรโมชั่นเห็นบอกว่าปีใหม่นี้เป็นยังไงครับเรื่องของการขนส่งครับเฮียครับ
อ่าครับผมในช่วงส่งเสริมการขายช่วงเปิดตัวทางออนไลน์ครั้งนี้นะครับ
ครับผม
สำหรับท่านที่สั่งยี่สิบกระสอบขึ้นไป
ครับ
นะเราจะส่งให้ถึงบ้านเลย
ส่งฟรี
นะ หาส่งฟรีแล้ว
ในพื้นที่ไหนล่ะเฮียทั่วประเทศหรือเปล่า
อ่ะก็ไล่ เอาไม่ใช่ <laughs> ก็ในรัศมีตรงอ่าเขื่อนลำปาวอ่าตัวเมืองกาฬสินธุ์ออกมากำมะลาไสยออกมาร่องคำนะจังหารแล้วก็เข้าของชัยกาฬสินธุ์เองนะฮะ
อืม อืม ครับ
อ่าแล้วก็ออกไปทางกันทละวิชัย
ครับ
นะเชียงยืนนะครับแล้วก็ออกมาทางอำเภอเมืองมหาสารคามแล้วก็จังหารอันนี้ยี่สิบกระสอบเราส่งให้ฟรีเลย
คือ ในพื้นที่แถวนี้
ฮะใช่ครับ
ยี่สิบกระสอบ
ส่งฟรีถึงบ้าน
ส่งฟรีถึงบ้าน
ครับแล้วก็ยังมีห้ากระสอบแถมเสื้ออีกหนึ่งตัว
แถ ห้ากระสอบ
แถมเสื้อหนึ่งตัวตั้งแต่วันนี้ถึงสามสิบเอ็ดมีนาปีหกสี่นะครับ
อ๋อครับครับ
นะมีระยะเวลานะครับมีระยะเวลา
มีระยะเวลาเนาะ
ครับผม
เอาพี่น้องครับท้ายสุดคลิปสำหรับมื้อนี้นะครับเอาก็ฝากพี่น้องฟังไปกันแล้วกันนะครับในการกดไลค์ในการกดแชร์ ในการกดติดตามนะครับสำหรับช่อง แฮปปี้การเกษตร Channel นะครับหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรพร้อมทีมงานเกษตรมีขวัญกำลังใจครับ ในการเฮ็ดคลิปดีๆแบบนี้นะครับ ครับสำหรับมื้อนี้ครับผมพร้อมทีมงานขอลาพาจากพ่อพี่น้องป้องปายไปเพียงเท่านี้ครับสำหรับวันนี้ครับ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมปาดพร้อมแล้วครับพี่น้องมาเอาเด้อสำหรับปุ๋ยนาปรังเฮาเนาะครับเนาะ